ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องอาหารเมดิเตอร์เรเนียน นะครับ เป็นการกินอาหารของคนในประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน สิบหก ประเทศ เช่นกรีกฝรั่งเศสสเปน นะครับตอนใต้ของอิตาลี โดยกินโดยเน้นผักผลไม้ธัญพืชถั่วน้ำมันมะกอก และเลิกกินโปรตีนจากปลาและเนื้อสัตว์ติดมันน้อยๆนะครับนี่คือหลักการของอาหารเมดิเตอร์เรเนียน อาหารเมดิเตอร์เรเนียนมีประโยชน์มีอะไรบ้าง นะครับ เน้นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี มันฝรั่ง ถั่วเปลือกแข็งถั่วเมล็ดแห้ง ปรุงโดย การแปรรูปให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็รับประทานโปรตีนจากปลาเป็นหลัก สัตว์ปีก ไข่และผลิตภัณฑ์จากนมในปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางแค่นั้น นะครับ แล้วก็ลดไขมันอิ่มตัวจากเนื้อแดงและอาหารปรุงให้น้อยที่สุด นะครับใช้ไขมันดีจากน้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารเป็นหลัก เน้นรับประทานผลไม้เป็นของว่างแทนของหวาน นะครับแล้วก็จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอดี นะครับอันนี้คือหลักการ ยกตัวอย่างเช่นโยเกิร์ต โรยเมล็ดเจีย แล้วก็กินสตรอเบอรี่ นะครับกลางวันก็มีแซนด์วิชโฮลวีตหรือแซนด์วิชธัญพืชใส่ผัก สดแล้วก็ชีสนะครับพอตอนเย็นก็กินทูน่าสลัดผักใส่น้ำมันมะกอก หรือสลัดผลไม้อะไรพวกนี้ นี่ตัวอย่าง แล้วอาหารเมดิเตอร์เรเนียนมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง นะครับ นักวิจัยได้ศึกษาประโยชน์ของอาหารเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากพบว่าคนในแถบเมดิเตอร์เรเนียนมีอัตราป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคเรื้อรังต่างๆน้อยกว่าคนในประเทศอื่นๆและอายุขัยยืนยาวกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไป นี่คือ เนี่ยทำไมถึงต้องทำวิจัย ผลการศึกษาพบว่าการกินอาหารเมดิเตอร์เรเนียน ช่วยป้องกันโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวได้เลย นอกจากนั้นยังช่วยลดโรคเรื้อรังอื่นๆเช่นโรคอ้วน เบาหวานไขมันสูง ความดันสูงเนื่องจากคุณค่าอาหารที่หลากหลายและจำกัดการแปรรูป ตลอดจนอาหารที่มีน้ำตาลและแคลอรี่ สูงก็คือจำกัดอาหารที่มีแคลอรี่สูงนั่นเองนะครับ แล้วก็อาหารเมดิเตอร์เรเนียนยังเป็นข้อพิสูจน์ ที่ลบความเชื่อที่ว่าผู้ที่เป็นโรคหัวใจความเสี่ยงโรคหัวใจควรรับประทานอาหารไขมันต่ำเท่านั้นซึ่งไม่จริง หลังจากนั้นค้นพบว่าสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่าการจำกัดไขมันคือประเภทของไขมันที่เลือกกินอันนี้สำคัญที่สุด เช่นน้ำมันมะกอกเป็นไขมันไม่อิ่มตัวถั่วเปลือกแข็งก็เช่นกัน มีไขมันไม่อิ่มตัวสามารถลดอัตราตายจากโรคหลอดเลือดได้ นะครับ เห็นหรือยัง อาหารเมดิเตอร์เรเนียน ประจำวันคือเน้นผักผลไม้ นะครับ แป้งจากธัญพืชไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต คีนัว เพิ่มถั่วเมล็ดแห้ง ใส่ในอาหารเช่นถั่วเหลือง นะถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเปลือกแข็ง เช่นอัลมอนด์ เฮเซลนัทวอลนัท เม็ดมะม่วง พิสตาชิโอ นะครับ และโปรตีนจากปลาที่มีที่มีไขมันดี และโอเมก้าสาม นะครับ ปลาสีขาวปลาเนื้อขาว นะครับที่มีไขมันดีและโอเมก้าสามแล้วก็เสริมโปรตีนจากสัตว์ปีกแทนสัตว์ใหญ่ เนี่ย อาหารของเมดิเตอร์เรเนียน นะครับ แล้วก็อาหารของเมดิเตอร์เรเนียนมันยัง รับประทานไข่นมไม่มากนะครับ ไข่แดงให้กินน้อยไม่เกินวันละหนึ่งฟอง นะครับ แล้วก็ชีสที่มีไขมันต่ำ นะครับถ้ากินก็กินชีสที่มีไขมันต่ำนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอกพิเศษบริสุทธิ์พิเศษสำหรับปรุงอาหารแทนน้ำมันพืชอื่นๆนะครับและน้ำมันสัตว์ คือแทนน้ำมันพืชอื่นๆและน้ำมันสัตว์อื่นๆและใช้เป็นน้ำสลัดด้วยน้ำมันมะกอก กินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะไม่เกินสี่ช้อนโต๊ะ นะครับ นั้นแล้วก็เลือกรับประทานโยเกิร์ต และผลไม้แทนขนมหวานต่างๆนะครับ เห็นหรือยัง ถ้าเรารับประทานอาหาร มันช่วยได้เยอะ นะครับช่วยทำให้อายุยืนขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรวมถึงการออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่เครียด นะครับต้องปล่อยวางไม่ยึดติดแล้วก็ไม่อดนอนพักผ่อนให้พอ ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ด้วย นะครับถึงจะสมบูรณ์แบบ นะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ